ชาวกรกฎมาดูดวงความรักของคุณในเดือนมิถุนายนกันดีกว่านะคะ คนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนมีคู่เรามาลุยกันเลย ความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตเป็นยังไงบ้างคะคนโสด หูกรกฎ ไม่ว่าใครที่เข้ามาในชีวิตคุณมันไม่มีใครที่ work เลยอะ คือนกว่านะคุณ บางคนโปรไฟล์ดีดีแต่นิสัยไม่ดีคุณก็ไม่เอา นะคะ คือนกว่าคุณ choosy มากขึ้นเลือกเยอะมากขึ้นในเรื่องความรัก เพราะว่าเอาจริงๆคุณอาจจะรู้สึกได้ว่าถ้าโสดแล้วมันสุข แล้วเราจะดึงคนที่เป็นภาระหรือดึงคนที่เป็นปัญหาในชีวิตเข้ามาเพื่อ นะคะ วันนี้มาดูกันว่าในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างกรกฎ อุ๊ย เดือนนี้มีโอกาสทางความรักเข้ามาหาราศีกรกฎอีกแล้ว อุ๊ย ราศีกรกฎเดือนนี้ดูเป็นรักที่คุณจะเปิดใจ เป็นรักที่คุณจะให้โอกาส แต่ประเด็นคือคนที่คุณไปชอบไปถูกใจไปสนใจในตัวเขา ก็ดันเป็นคนที่เขา โอ้เนาะ มันเหมือนเป็นเรื่องของเวรกรรมจริงๆนะเนี่ย พอชาวราศีกรกฎจะเปิดใจแหละ ไปถูกใจใครสักคนหนึ่งในเรื่องความรักแหละ คนคนนี้เขาก็เป็นคนที่หนึ่งค่ะ อาจจะมีคู่แล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่เขามีความสุขได้ด้วยชีวิตของตัวเองแล้ว ทีนี้มาดูกันว่าเขาเป็นใครค่ะ พื้นฐานเขาเป็นคนจิตใจดีมาก และถ้าเขามีแฟนแล้วหรือมีคู่แล้ว เขาก็ดูเป็นคนที่รักคู่มากด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขายังไม่มีแฟนหรือยังไม่มีคู่ เขาก็ดูเป็นคนที่แบบติดเพื่อนมากๆ เออบางคนเขาเป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์ แล้วเป็นคนที่เซนส์และสัญชาตญาณแม่นยำ เป็นคนที่ชีวิตเดินทางบ่อย ไปนู่นมานี่ เดี๋ยวมีเหตุให้นู่นนี่นั่นในชีวิตเขา แล้วก็คนคนนี้เขาเป็นคนที่ ไม่ได้รักใครง่ายๆนะ ในเรื่องความรัก คือเขาเป็นคนที่ มีกำแพงในเรื่องความรักด้วยซ้ำ แล้วทำไมราศีกรกฎ ถึงไปถูกใจคนนี้คะ ยังไงดีล่ะ นึกว่าการได้มองคนคนนี้หรือการได้เห็นคนคนนี้อะค่ะ คุณรับรู้ได้เลยว่าเขาเป็นคนที่หนึ่งเป็น vibe ดีๆ เป็นพลังงานดีๆ สอง คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ ดูสดใส ดูร่าเริง ฉลาด คือนกว่าสิ่งที่เป็นในตัวเขามันดีหมดเลยอะ ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้เก่ง มีเสน่ห์ หน้าตาดี ฉลาด โปรไฟล์ดี เออ เอาจริงเป็นนกนกเจอนกก็คงชอบเขาอะ แล้วเอาคำเป็นไงบ้างคะ กรกฎของเราเนี่ยก็ไม่ได้จะ flirt ใครง่ายๆ แต่เอาเป็นว่าคนนี้ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์เดินหน้าจีบ แต่เขาก็นิ่งมากเลยอ่ะ แล้วเขาก็มีกำแพงกับคุณมากๆ เอาเป็นว่าเขาอะรับรู้ได้ว่าคุณจีบเขาแน่ๆ สนใจในตัวเขาแน่ๆ แต่คนคนนี้ค่ะ ไม่ว่าเขาจะโสดหรือว่าเขาจะมีคู่ เขาไม่แม้แต่จะให้โอกาสคุณเลย โหดมาก ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ ทำไม อย่างที่บอกค่ะ คือนกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนมีกำแพงอยู่แล้วในเรื่องความรัก มันก็เลยทำให้ถ้าคุณเดินหน้าจีบเขาในเดือนนี้ยังไงก็ยังจีบไม่ติด คงต้องใช้เวลาแหละ ถ้าจะแบบเดินหน้าจีบเขาหรือจะเดินหน้าเข้าหาเขาอะ แต่ก็ในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎเรามีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจ โอ้โห บอกแล้วคนนี้ดูดึงดูดมาก อ่ะให้ดูแป๊บเดียวเดี๋ยวนกโดนแบน อ่ะไพ่ใบนี้ ฟึบ โอเค มันดูมีแรงดึงดูดมาก บางคนคุณมีเกณฑ์ได้ไปเดท มีเกณฑ์ได้ไปเจอ หรืออาจจะได้เจอในสถานที่ที่เป็นแบบ เอ่อ ดื่ม หรือว่าไลฟ์สไตล์ในตอนนั้นกำลังดื่มอยู่ ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลค่ะ D Daniel C Cat Mail W White แล้วก็ S Sunny นะคะ ลัคนาดีกว่า ราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณแม่เขานะ พิจิก อืม กัน แล้วก็มีนกรกฎพิจิก ธาตุน้ำมากันหมด Just breathe โอ้โห หนูว่าแบบพอคุณได้เจอเขามันแบบ มันหายใจลึกๆเลยนะคะ ว่าแบบ โอ้ย คนนี้แหละ อือหือ ดูสิ make a memory นะคะ นกว่าคุณดูอยากสร้างความทรงจำ ดูอยากเข้าหาเขา ดูอยากเรียนรู้เขา แล้วเขาดูโปรไฟล์ดีอะ เป็นนกนกก็ชอบอะ getting to know each other เห็นปะคุณน่าจะต้องรู้จักแล้วนกว่าเขาเป็นคนใหม่ คุณไม่ต้องกลัวเลย เขาไม่ใช่คนหน้าเก่า relationship เก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ หยุด ไม่ใช่ คนใหม่ หน้าใหม่ในเดือนนี้ที่จะเข้ามาแล้วดูเป็นหน้าใหม่ที่ถูกใจถูกใจชาวราศีกรกฎของเราแบบสุดๆ มาไปกันต่อนะคะ คนคุยไม่ชัดเจนชาวราศีกรกฎความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีตค่ะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมีคนที่ดูนิ่งมากๆกับเรื่องความสัมพันธ์ แล้วก็ดูไปกับความสัมพันธ์ที่แบบเออก็ดูไปเรื่อยๆก็ไม่รีบอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเองก็มีกำแพงอะไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้คุณมีปัญหาอะไรกันค่ะที่มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณยากซะเหลือเกิน ทีนี้มาดูกันนะคะมันเป็นปัญหาที่แก้ยากด้วยนะ ในเดือนนี้เป็นไงบ้างชาวราศีกรกฎ เออกรกฎคะ เดือนนี้คุณจะมี choice มีโอกาส มีทางเลือกในเรื่องความรักเข้ามาในชีวิตคุณ ทีนี้มันก็เป็นคำถามแหละว่าคุณจะยังให้โอกาสความสัมพันธ์เดิมที่อยู่นี้ไหม หรือว่าจะเปลี่ยนแล้วก็ move ไปกับคนใหม่ มาดูกันนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงกับคนที่คุณคุย คือมันเป็น vice versa เนาะ มันสลับกันได้นะ คือคุณก็ผูกพันแหละ แล้วเขาก็เป็นคนเก่งค่ะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนฉลาด แล้วก็นกว่าเขาทำอะไรหลาย ๆ อย่างให้คุณที่คุณค่อนข้างเซอร์ไพรส์ในความเป็นเขาได้มาก ๆ แล้วก็ที่สำคัญนกว่าคุณก็ดูอยากรู้ว่า เออ เขาทำอะไรหรืออะไรยังไงขึ้นอะไรเงี้ย แต่คุณก็ระมัดระวังอะในความสัมพันธ์ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป สงวนท่าที แล้วเขาล่ะคะ คนคนนี้เขา เขารู้ค่ะว่าปัญหาในความสัมพันธ์นี้ที่เขาไม่ได้พัฒนาไปอีก step มันคืออะไร แต่เขาจริงจังกับคุณมาก และเขาก็จริงใจกับคุณมากด้วย เขา เขารู้อยู่แล้วล่ะ ความสัมพันธ์นี้ว่าวันหนึ่งคุณจะต้อง ต้องไป หรือวันหนึ่งคุณจะ คือคุณชัดเจนอะ นกว่าคุณว่าคุณไม่เลือกเขาอะ แล้วประเด็นคือเขาก็ไม่สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ที่มันเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ได้ มันก็เลยทำให้สุดท้ายแล้วอะค่ะ เขาทำใจไว้แหละ หรือว่าเผื่อใจไว้ละ ในเดือนนี้เขาทำยังไงกับคุณ เออ แต่พอวันหนึ่งมันจะต้องปล่อยคุณไปจริงๆ เขาดันปล่อยคุณไปไม่ได้ เชื่อป่ะเวลาที่คุยกันอะ เขามีความเผื่อใจ เป็นหลาเป็นโลเลยว่า ถ้ามันไม่ work ไม่โอเค ก็คงต้องปล่อยคุณไป แล้วก็ คือตอนนี้คุณก็ยังไม่คุยกับใคร เขาก็ยังมีสิทธิ์ หรือยังไม่มีแบบ criteria หมายถึงว่าอะไรอะ ยังไม่มี candidate ไหนที่มันเข้าตาคุณนี่ อะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ในเดือนนี้มันดันมี candidate ที่เข้าตาคุณค่ะ เข้ามาในชีวิตชาวราศีกรกฎ แล้วมันแอบทำให้คุณรู้สึกเหมือนกันว่า คุณก็โฟกัสได้ทีละคนน่ะ แล้วก็ไม่อยากที่จะทำให้เขาเสียใจ ในเดือนนี้การแสดงออกของคุณหลายๆอย่าง มันก็เลยอาจจะมีความเว้นระยะกับเขาค่อนข้างเยอะ เอาท์คัมของเราเป็นยังไงบ้างคะ โห กรกฎอย่าให้ถึงจุดนั้นเลย นกว่าคุณจะพูด คุณจะบอก เชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสอื่นเข้ามาในชีวิต คุณก็จะบอกกับเขา คุณก็จะเล่าให้เขาฟัง แล้วคุณก็จะพูดกับเขาตรงๆเลยค่ะว่า เออ คุณอาจจะ treat เขาเหมือนเดิมไม่ได้ สม่ำเสมอกับเขาเหมือนเดิมไม่ได้ หรือว่าให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้กับเขาเหมือนเดิมไม่ได้ ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะโอกาสที่เข้ามาในชีวิตคุณด้วย ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณแม่เขานะคะ มังกร สิงห์ เมษสิงห์ธนู ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลก็ดีกว่า W White C Zebra ม้าลาย แล้ว O Orange Juice นะคะ Seek นะ สุดท้ายแล้วคุณไม่โกหกอ่ะ กรกฎนึกว่าคุณเลือกที่จะบอกเขา คือเขาดีมากค่ะ คุณเลยไม่อยากทำร้ายเขา แล้วก็ส่วนหนึ่งคุณก็ เหมือนมันก็มีโอกาสอื่นเข้ามาในชีวิต แล้วคุณก็อยากเปิดโอกาสให้โอกาสนั้นเข้ามาในชีวิตคุณอะไรเงี้ย คุณกับเขามันมีความต่างกันจนเกินไป หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ สาเหตุที่มันพัฒนาไม่ได้ หรือสาเหตุที่ความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถก้าวไปอีกขั้นได้นะว่ามันเป็นเรื่องของ ปัญหาที่มันแก้ยาก บางคนคนใหม่เนี่ยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ผิวเข้มหรือว่าผิวแทน ถ้าเขาเป็นผู้หญิงหมายถึงคนที่เข้ามาใหม่นะ บางคนมีแกปหรือช่องว่างทางวัยในความสัมพันธ์ คุณอาจจะได้เจอรักใหม่จากเรื่องงานเงินผลประโยชน์ก็ได้ หรือคนนี้ที่คุณคุยอยู่เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ได้เจอเพราะเรื่องงานเงินผลประโยชน์ก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าถามในมุมนกอ่ะมันก็ไม่มีใครผิดทั้งนั้นล่ะค่ะ สุดท้ายการหลอกอีกฝ่ายนึงแล้วหวังผลประโยชน์กับอีกฝ่ายนึงอันนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกว่าอีก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ชาวราศีกรกฎตัดสินใจให้ดี เพราะว่า ถ้าคุณเลือกคนใหม่แล้ว คุณจะกลับมาหาเขามันก็อาจจะยากแหละ หรือว่าคุณก็คงไม่อยากทำให้ใคร แบบอ่อนๆออมๆในความสัมพันธ์น่ะเนาะ โอ้โห เขาคงเฮิร์ตมากแน่ๆเลยอะ จริงๆอะเขาเผื่อใจไว้แล้วว่าแบบเออคุณคงไม่ คือถ้ามันไม่ work ไม่โอเคก็ต้องแยกย้าย แต่บทจะไปจริงๆอะ บทที่ความสัมพันธ์นี้มันจะไม่มีกันจริงๆอะ เขาก็เขาก็หนักอยู่ คนมีคู่กรกฎเป็นไงบ้างคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันมีการพูดคุยเพื่อหาตรงกลางในความสัมพันธ์ที่เยอะมาก บางคู่คุณคบกันแบบเพื่อน หรือว่าเป็นคู่รักที่เหมือนเพื่อนที่รักกัน นะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่พยายามหาสมดุล พยายามอยู่ด้วยกันด้วยความพอดี แล้วก็เป็นคู่รักที่ พยายามใช้ความดีในการเข้าหากันมากๆ เพราะว่าคุณก็อยากที่จะเป็น energy ดีๆให้กันและกันนั่นแหละ เดือนนี้เป็นไงบ้างคะกรกฎ เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณและคู่อาจจะเปราะบางหน่อย แต่สาเหตุที่มันเปราะบางก็เพราะว่าเดือนนี้มีคนคิดเยอะ มีคนคิดเยอะ มีคนคิดมาก มีคนดีเทลหยุมหยิมเรื่องเล็กน้อย แล้วมันแบบ มันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมาก เรื่องที่มันไม่ควรที่จะคิดเลย หรือเรื่องที่มันไม่ควรที่จะเอามาเป็นประเด็นเลย ก็ดันเอามาเป็นประเด็นแล้วนะว่า มันเป็นความหยุมหยิมที่ทำให้อีกฝ่ายอึดอัด คุณน่ะรู้สึกยังไงกับคู่คุณ คือมันเป็น vice versa เนาะ มันสลับกันได้ เอาจริงๆคุณทั้งสังเกต ทั้งจับตาดู ทั้งระแวดระวัง คือคุณก็ไม่ได้เชื่อใจเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้วก็มีหลายๆอย่างที่ เอ่อ นกว่าคุณก็ไม่ ไม่ได้ไว้ใจ ไม่ได้เชื่อใจในความสัมพันธ์นี้ บางคนคุณเคยมีประเด็นกันเรื่องความสัมพันธ์ สองสาม คนมาก่อน หรือว่าคุณเคยมีประเด็นกันบางเรื่องมาก่อน อะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณต้องระแวดระวังเขาในบางเรื่องหน่อย เขาล่ะคะ เขาอะพยายามเป็นคนในเวอร์ชันที่ดีขึ้น แล้วก็พยายามปรับตัวเอง เปลี่ยนตัวเองอย่างสม่ำเสมอ แต่เขาก็รู้ว่าสิ่งที่เคยทำมันคงเป็นแผลให้คุณอยู่ หรือสิ่งที่เคยทำมันอาจจะเป็นปัญหาบางอย่างในความสัมพันธ์อยู่ เขารู้ว่าคุณไม่ลืม แล้วเขาก็รู้ว่าคุณไม่ ไม่ ไม่ได้ move on จากสิ่งนั้น เดือนนี้เขาทำไงกับคุณคะ ในเดือนนี้เขาผิดหวังอะ เพราะว่านกว่าสิ่งที่คุณทำ หรือว่าความไม่เชื่อใจคุณของเขา หรือความหยุมหยิมคิดเล็กคิดน้อยของคุณเนี่ยนะคะ มันทำให้เขารู้สึก toxic มาก รักคุณมากค่ะ แต่ว่าใจหนึ่งเขาก็ toxic มากๆเหมือนกัน เขาก็ไม่รู้ว่าเขาควรจะทำดีขนาดไหน หรือเปลี่ยนตัวเองขนาดไหน เพื่อทำให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้จริงๆ อะไรเงี้ยค่ะ คือนกว่าเดือนนี้คุณก็แอบผิดหวังกับการกระทำของตัวเองเหมือนกัน คุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่คุณจุกจิกหยุมหยิมกับเขามันเป็นสิ่งที่ควรทำ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ว่ามันทำไปแล้วอะ ให้ทำยังไงได้ หรือว่ามัน action ไปแล้วอะ มันเกิดขึ้นแล้วอะ เอาคำเป็นไงบ้างคะ เดือนนี้ชาวกรกฎนะคะ คุณต้องระวัง มันอาจจะเป็นหน้าใหม่บทใหม่ของความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาก็ได้ ความหยุมหยิมเล็กน้อยในเดือนนี้ มันอาจจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่บานปลายในอนาคตได้ คือถ้าวันหนึ่งนกว่าคุณจะมีเรื่องให้แยกกัน สมมุติ สมมุตินะ อันนี้คือยังไม่เลิกนะ แต่ว่าสมมุติวันหนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันไปต่อกันไม่ได้จริงๆ หรือมีใครบางคนที่จะบอกเลิกในความสัมพันธ์จริงๆ เหตุมันเกิดมาจากวันนี้ หรือเดือนนี้ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณแม่เขาพฤษภกันมังกร มีนกรกฎพิจิกและพิจิกค่ะ Open up นกว่าคุณน่ะต้องเปิดใจ แล้วจริงๆอ่ะคุณต้องให้โอกาสเขาได้จริง หรือให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ได้จริงๆ ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุล M Monday L Love แล้วก็ H House สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์น่ะถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อ ก็ต้องเลือกที่จะให้โอกาสกันเห็นไหม very soon ขึ้นมันเกิดขึ้นเร็วๆนี้แหละ แล้วมันก็บางคนอาจจะเกิดตั้งแต่ต้นเดือนแล้วค่ะ ซึ่งเอาจริงๆถ้าถามในตัวนกอ่ะ มัน มัน มันต้องเคลียร์ มันต้องสื่อสาร มันต้องพูดคุย บางคนคุณอยู่ด้วยกันละ หรือว่าอยู่กันก่อนแต่งหรืออะไร feel feel ประมาณนั้นน่ะนะคะ แต่ว่าโอเคแหละ ทุกอย่างมันจะถูก find out หรือปัญหาต่างๆ มันจะถูก find out ออกมาว่ามันคืออะไรหรือว่าอะไรยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้มันต้องลดอะความหยุมหยิมมา เพราะว่าสุดท้ายพอคุณหยุมหยิมกับเขาใช่ปะ คือมันเป็น vice versa อาจจะสลับกันก็ได้ อาจจะเป็นกรกฎเนี่ยแหละที่เป็นคนโดนคู่หยุมหยิมเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ ถ้าคุณให้โอกาสแล้วหรือคุณเลือกที่จะไปต่อแล้วอะไรต่างๆ มันต้องมันมันต้องให้โอกาสกันให้ได้ทุกเรื่องจริงๆ ไม่งั้นมันจะเป็นความไม่เชื่อใจและเป็นความ toxic ได้ในอนาคต ไปกันจบไปแล้ว <laughs> กับความรักคนโสด คนคุยไม่ชัดเจนคนมีคู่เดี๋ยวเราเจอกันในทุกๆวันจันทร์พุธเสาร์นะคะ เออ ขอไพ่ขาวหน่อย โบ๊ทอืม บางคนเนี่ยเห็นปะบางคนมีเกณฑ์อาจจะได้เดินทางร่วมกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแบบว่า receive what you need นกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันต้องมีการคุย มันต้องมีการเคลียร์ แล้วคุณต้องบอกเขาว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์ เขาเองก็ต้องบอกคุณเหมือนกัน มันต้องหาตรงกลางอะไม่งั้นมันก็จะอยู่กันได้ยากนะคะอ่าวันนี้นกลาไปก่อน สวัสดีค่ะ